สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขณะนี้คุณผู้ชมอยู่กับ World of High-Definition กับ Blu-ray เรื่องนี้นะครับ Pay The Ghost นั่นเองนะฮะ Pay The Ghost อันนี้ชัดเจนว่านี่คือหน้าเมนูแล้วก็เห็นนักแสดงนำก็คือนิโคลัสเคจซึ่งเราเองอ่ะมักจะไม่ค่อยได้เห็นนิโคลัสเคจมาเล่นมาเล่นแบบแนวแบบ thriller เหนือธรรมชาตินะครับ แนวแบบผีสางแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาเมนูอย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนดีกว่า และนี่ก็มาดูระบบ setup กันก่อน ระบบ English ภาษาอังกฤษให้มาเป็น ดี ที เอช เอช ดี เอ็ม เอ นะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนเสียงไทยนะฮะ เสียงไทยก็ให้มาเป็น ดี ที เอช เอช ดี เอ็ม เอ ห้าจุดหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนซับไตเติลก็มีเป็นซับไทยมาให้นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ แล้วก็มีซับอังกฤษมาให้เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูเลือก scene selection ผมจะเลือกดูเป็นตัวอย่างให้นะครับว่าเขาให้หน้าตาเมนูมาเป็นยังไงกันบ้าง Scene Selection ที่ผมเลือกมาเพื่อที่จะให้ดูว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยคือเป็นแนว thriller เหนือธรรมชาติแบบนี้เนี่ยเรื่องของเรื่องคือตัวพระเอกของเรื่องจะต้องตามหาลูกที่หายสาบสูญไปนะครับในวันฮาโลวีนนะครับซึ่งก็เป็นเทศกาลความเชื่อของชาวต่างประเทศเขานะครับ แล้วผมจะเลือกบางซีนมาให้ดูนะครับซึ่งเป็นซีนที่จะ ก็อาจจะทำให้ใครที่ชอบแนวแบบเขย่าวขวัญแนวแบบผีๆอาจจะชอบก็ได้นะครับแล้วก็เป็นการที่เราจะได้ดูเห็นเลยนะครับว่า คือในขณะที่กำลังแบบว่าหลอกหลอนกันอยู่เนี่ยก็จะมีความเป็นดราม่าแทรกมาเพราะว่าอันนี้จะเป็นซีนที่ตัวของพระเอกในเรื่องจะต้องออกตามหาลูกและ ลูกฉันอยู่ไหนนะครับแล้วเขาจะต้องแบบรวบรวมความกล้าแล้วก็ต้องมาเจอกับในสิ่งที่ ไม่คิดว่าเขาต้องเจอนะครับ คือสมัยก่อนนะครับคือถ้าใครที่สงสัยว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่ามักจะโดน เผาแบบนี้นะฮะอาจจะเป็นเรื่องโดนผีเข้าบ้างแม่มดบ้างอะไรอย่างนี้นางก็เลยเกิดความแค้นมาสะสมขึ้นมานะครับนี่คือสิ่งที่พระเอกเริ่มที่จะ จับประเด็นแล้วก็เสาะหามาได้ซึ่งเขาก็สงสัยว่าลูกเขาเนี่ย ถูกมาซ่อนไว้ที่นี่หรือเปล่านะครับ นี่ก็ต้องตามลุ้นกันไป แต่ว่าอยากรู้ว่าจะเจอลูกไหมแล้วประเด็นต่างๆที่ถูกซ่อนไว้และทำไม ไอเด็กจะต้องหายไปจากในวันฮาโลวีนเป็นเพราะอะไรนั้นหาคำตอบได้ใน Blu-ray เรื่อง Pay The Ghost นั่นเองนะครับ